ผมน่าจะต้องปล่อยคิวดีไหมอ่ะ ผมไม่ dead air อ่าทีม sound กำลังมาครับ คิดถึงมากๆเลยครับ ผมคิดว่าไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยพูดจริงๆพูดจริงๆผมพูดผมพูดจริงๆเลยผม
ก็ค่อยเดี้ยง เอาเอาไม้เก็บได้ไหม
ทิชชู่ไหมลูก
บังมาก น้องเอาไม้ออกได้ไหมบัง
เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกล กัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกัน ฉันหอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ มีปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป มื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจเพื่อเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอบคุณครับ ผมก็พูดมาบนรถแล้วว่าผมจะไม่ร้องไห้
ไหนว่าโตแล้วลูกเอ้ย
ผมไม่เคย ไม่เคยสู้ได้เลย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย
อันนี้ก็คือเงินที่แม่แม่มอบเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องบาส เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า น้องบาสต้องทอนแม่มาบาทหนึ่ง ไม่ใช่แสนหนึ่งไงลูก
โอเคขอยืมมือ
ไม่ได้นะ ถ้าไม่ทอนบาทหนึ่งแม่ไม่ให้นะพานเนี้ย
เดี๋ยวคืนให้นะ
ทอนไทย อันนี้คืออันนี้คือแม่แม่โดโดเนทให้หนูเนาะเป็นของขวัญวันเกิด น้องอยากจะได้อะไร ก็ สมทบเอา ถ้ามันถ้ามันเกินอันนี้ก็สมทบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เนาะ
ขอบคุณ
โอเคครับ แล้วก็บาทนึงละ
เดี๋ยว รอก่อนนะ เดี๋ยวทอนแน่นอน
ไม่ก็คือเดี๋ยวช่วยช่วยนับเงินแล้วก็จะได้ใส่กระเป๋าอันนี้
โอ้สิบโล
อ่ะลูกเดี๋ยว ช่วยนับเงินแบบน็อตอ่ะนับแบบน็อตเลยอ่ะ
น้องบอกผมยังไม่อ่านบทครับ
คุณโทษนะคะเราเรา ครับหนูจะได้ถืออันนี้ไปไงหนูจะถืออย่างนี้ไปหรอโจรขโมยเยอะเลยนะ
ถือพานไปลูก
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ลูกโทษโทษ ขอโทษครับ
นี่เขาให้ละบาทหนึ่งอ่ะ
ขอแล้ว
ถอนแล้วก็ถอนแล้วบาทหนึ่ง อ่ะรับมอบ
แล้วก็นับ
นับด้วยเหรอ
ไม่ต้องนับขนาดนั้นหรอกนับนับแบบ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วแค่หมื่นเดียว
พอเป็นพิธีพอเป็นพิธี
ใช่นับเป็นเผื่อเผื่อแม่ชักไปก่อนไงเราก็
จริงๆผมแม่ข้างในเป็นกระดาษเปล่าไงแม่
เออเผื่อไม่ครบไง
อ่ะ ครบ
เนาะ
เอาใส่กระเป๋าเลยลูกเดี๋ยวหนูจะได้ถือไปถือไปทั้งทานแบบนี้แบบโอ้โหแบบโจรขโมยเยอะ
แม่เนี่ยปล้นเอง
โจรก็มีแต่แม่แม่
แม่เนี่ยปล้นเอง
แรงอยู่นะ แรงแรงอยู่นะ
มีอะไร
มิจฉาชีพ
นับแบบน็อตนะคะ
นับแบบนอนได้ไหมตอนนี้
เนอ นะแบบนั้น
น็อตนับยังไงล่ะคะ
จริงเมื่อกี้จะพูดความรู้สึก แต่ว่า
อ่างั้นพูดได้เลยค่ะ
พูดอีกเดี๋ยวร้องไห้นะก็เลย
พูดอ่ะพูดเลยอยากฟัง
อยากฟังอ่ะ น้องก็อย่าบิวตัวเองก่อน
ไม่ได้บิวตัวเองแต่ว่าผมผมแบบ ผมหายไปนาน แล้วผมก็ไม่ นับเงินดีกว่า
อืม ร้องเป็นเพื่อนเดี๋ยวร้องเป็นเพื่อน
บาสถ้าบาสร้องแม่ร้องก็โอเคนะ
เออเดี๋ยวร้องเป็นเพื่อน
เออก็ร้องเป็นเพื่อนเป็นหมู่คณะเลยเนี่ย
มันก็มันก็มีอะไรแบบ หลายๆอย่างที่ผม ไม่เคยพูดเหมือนกัน
พูดเลยค่ะ
อืม
แม่แม่อยากฟัง
ก็อันดับแรกก็คือผมผมหายไปนานแล้วผมไม่ไม่คิดว่าทุกคนน่ะจะยังอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ หลังๆผมก็มาเจออะไรที่แบบ ผมรู้สึกว่าเออผมผมชอบสิ่งนี้ผมรักสิ่งนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ทุกคนน่ะ จะมอง ในมุมนี้ เป็นยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบ ทุกคนจะรักในสิ่งที่ผมรักหรือเปล่าอย่างเงี้ย นั่นแหละผมก็คิดว่าแบบพอผมแบบ ไปเน้นทำเพลง ทุกคนก็ไปหมดอะไรเงี้ย
ไม่มีใครไปไหนเลย
ไม่เพราะว่าผมเข้าใจไงว่าทุกคนมาหาผมเพราะว่าผมเป็นนักแสดงไง
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยบาส
เขามาหา
อันนี้คือมุมของผมไง ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็ happy ไง แต่ว่า
เขามาหาหนูอ่ะเพราะว่าหนูคือบาส
ผม
ใช่บาสทำอะไรก็ support อยู่แล้ว
เก็บเงินก่อนเถอะ
ขอร้องดิโอ๊ย
ผักหมาแม่กำลังซื้อเลยลูกเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
แต่ผมก็แค่จะบอกว่าใน part ทุกๆ part ที่ผมได้ทำผมก็จะเต็มที่ให้ทุกคนเหมือนกันครับ เพราะว่าทุกคนก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ ขอบคุณนะครับ ที่ยังอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
คือคือจริงๆข้างนอกอะค่ะยังมีรออยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูเก็บเงินกดน้ำนะแล้วก็บอกความในใจอยากบอกอะไรกับแม่แม่แล้วก็เดี๋ยวจะเราจะให้ของขวัญหนูวันเกิดอ่ะเดี๋ยวแม่ข้างนอกอ่ะก็จะทยอยมาให้ด้วยจะได้แบบเจอน้องทุกคนได้อวยพรวันเกิดน้องทุกคน
ครับ
อืมน้องกลัวอะไรไหมน้องกังวลอะไรไหมตอนเนี้ย
ฮะ ก็ถามว่ากังวลอะไรไหมพอ พอมันผ่านเวลาไปผมก็อายุเยอะขึ้นด้วย แล้วก็ไม่รู้สิผมอาจจะรู้สึกว่าผมเก่ามากๆเลยอะ
อืม
ไม่เก่าอะไรอ่ะรักของรักของแม่กับบ้านไม่เคยเก่านะจ๊ะ
ก็ถ้าทุกคนชอบของวินเทจผมก็โอเค ก็จริงอยู่
จริงๆจริงๆไม่ได้อยากให้บาสกังวลอะไร เพราะว่าถ้าบาสไม่ว่าบาสจะอยู่ตรงไหนพวกแม่ๆก็จะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละลูก
ไม่เพราะเราอยู่เพราะบาสไม่ได้
ใช่
เราอยู่เพราะบาสเราอยู่กันมานานแล้ว
สนใจว่าบาสจะเป็นนักแสดงหรือจะเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องหรือเป็นนักอะไรก็คือบาสก็คือบาสบาสก็คือลูกของแม่ทุกคน
ใช่
ใช
บาสจะไปเป็นนัก่ร้องแม่ก็จะไปอยู่หน้าเวที บาสจะไปเป็นนักมวย
ขออย่างเดียวอย่าเต้นใหญ่
ประกอบร่างไม่ได้
ว่า มันก็จะโอะอา
แต่จริงๆอยากให้บาสภูมิใจมากเลยเพราะว่าบาสอยู่ตรงเนี้ยมาแบบเจ็ดแปดปีแล้วอะแต่แฟนคลับบาสเยอะมากๆนะเพราะว่าบาสน่ารักมากทุกคนก็เลยยังอยู่กับบาส
ขอบคุณครับ
มันไม่ใช่แค่ปีสองปีแล้วหายมีใครหายไปบ้างเขาก็กลับมาได้
ครับ
พอบาสนั่นแหละอืมใช่เราแค่แวะ
แต่จริงๆเหมือนไม่ได้หายด้วยเนาะ มันก็แบบวนๆไป
ใช่เราแค่แวะ
ที่
แม่เหงาอะลูก
ก็เหมือนที่ผมบอกว่า คืออะไรที่แม่แม่ทำแล้วมีความสุขก็โอเค แต่แค่ผมก็รู้สึกว่า เออ ในมุมของผมมันก็มันก็นานมาแล้วอ่ะมัน
ก็ใช่มันนานแต่คนยังเยอะขนาดเนี้ยบาส
มันนานแต่เราก็ยังอยู่ไง
ทุกคนยังอยู่ใช
ผมยังตก่ใจอยู่เลยวันเนี้ย
เนาะ
ที่แบบทุกคนมาขนาดนี้
โอ้มันเป็นวันแรกของก้าวใหม่ของบาสอ่ะ ใช่ ไม่มาให้กำลังใจแล้วจะได้ยังไง
เพราะว่าจริงๆทุกครั้งอะถ้ามันเป็นวันสำคัญของบาสอะเนาะเท่าเท่าที่แม่สังเกตนะเช่นงานวันเกิดงานมีตงานอะไรทุกคนเขาจะกลับมารวมตัวหาบาสนะ
เอองานโรงเรียนลูกทั้งทีอ่ะ ใช่
ครับ
บาสต้องภูมิใจในตัวเอง
ไม่ว่าจะงานชนกับใครก็จะมาหาบาสนะถ้าวันสำคัญอ่ะ
บาสก็จะเป็นที่หนึ่งเสมอสำหรับ่แม่แม่
ใช ใช่ ใช่
อืม
บาสต้องภูมิใจ
ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วย
มั่นใจเถอะนะ แม่แม่ทุกคนอะในเนี้ย
เราไม่ใช่แฟนคลับอ่ะบาสเออ
confirm มันคือครอบครัว
ใช่เรามันเกินคำนั้นไปแล้ว
มันคือครอบครัวของน้องบาส
เงินต่อ
เอ็นดู
เฮงเฮง
เฮงเฮงปัง
<coughs>
ฮะ ไม่เอาเดี๋ยวมันเบี้ยว ไม่ได้ไม่ได้
อู้
สาธุครับ
แม่ด้วย แล้วเมื่อไหร่สองแปดสามจะออกอะ ไอเลขแขนอะ
งวดนี้อะไรลูก
ตามมาปีนึงแล้วยังไม่ออก
งวดนี้อะไรดีลูก มางวดนี้เลย สามตัวงวดนี้
ขอหวยหน่อย
ขอเลขหน่อยค่ะ
เห็นผมเป็นอะไร ขอเลขขอหวยกันทุกปีทุกวัน
เออ
หนูจะได้เจ็ดสิบสามสิบไงลูก
ถ้าผมรู้นะ
อยาก <laughs> ผม
ผมก็ไปกวาดซื้อให้หมดแล้วโธ่
มันอาจจะถูกวันนี้ไง
นะ สักนิดนึงนะ
เออ คนเรามันต้องเพิ่มโอกาสการรวยให้คนอื่นด้วย
แล้วตัวเองก็ไม่ได้
เอาได้ถ้าแม่
เออถ้าแม่ถูกแม่
เจ็ดสิบ
ถูกแม่ก็ให้
ก็ให้
สามสิบ
เออ ถ้าแม่ถูกแม่ก็ให้
ผมฮะ
ทำไมเราโลภอ่ะ
เขาเป็นคนให้ไง
อ่าเอามาเอาเลขมาเอาเลขมา
เป็นผู้ให้ก็ต้องได้รับเยอะด้วย
เออเอาถ้าถูกให้เลยปาบอกมา
อ่ะ
ไม่มี
ขอหกตัว
ไม่เอา
หกรางวัลที่หนึ่ง
ไหนๆก็จะแบ่งเยอะละ
อันนี้คือรอเลขกันเหรอ
ว้าย รอเลข
เนี่ยพอสมมติว่าแบบมันโดนแรงกดดันเลขมันก็ออกมาไม่ค่อยสวย
เออ เลขมันเคลื่อนเลขเคลื่อน
เลขเคลื่อนเหรอ
เดี๋ยวกลับไปฝันก่อนก็ได้
เออมัน
เลขมันเคลื่อน
ค่อยบอก
เดี๋ยวมันจะมาเองไง
เหรอเลขมันเคลื่อน
เออ
น้ำแดงต้องเข้าแล้ว
เออ
มานะ
อะไรนี่คือรอเลขอยู่หรอ
ให้น้องไปฝันก่อน เออสามตัวปะ
สงสารเลย หรือว่าจะรอคืนนี้ฝันก่อน
เออไปฝันก่อน
คืนนี้ฝันก่อนแล้วค่อยบอก
อ่ะเดี๋ยวขอไปฝันกันแล้วกัน
เออ หลับเลยตอนนี้ฝันเลย รีบรีบ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าต้องทำยังไงให้ฝันเห็นเลข โอ้ย
โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นน้องมีอะไรจะพูดกับแม่แม่อีกไหม
ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่ทุกคนอยู่ตรงนี้แล้วก็ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพครับ เพราะว่าสุขภาพมันสำคัญมากๆนะครับ ก็ ทุกคนก็อายุอานา
โอ้โห
ค่อนไปทางอ่า อ่าวัยรุ่นตอนปลาย
เออ
ยังสาวอยู่นะฮะ
เอ อพูดดี
โอ้ ครับสาวสาวๆก็ได้ครับ น่าจะทันกันทุกคนนะ โอเคครับก็แค่นี้แหละครับขอบคุณมากๆเลยครับ
แข็งมาก
อยากจะฝากเรื่องสุขภาพให้แม่ๆเฉยๆครับพอแล้วครับหมดแล้วครับ